โอเคเราขี่กันไปชิวๆแล้วกันนะพี่ๆดูกระติดเนี่ยนำหน้าไปก่อน <c oughs> ออตะกนโชวีที่วไ้ยวกมีโอเคอากูโรจานดูนเยาวตัวเยาวไปจังเก็บบนเะนาะจางให้ดูเลยข้าขนเท่าตัว nào xe ghế cô cô theo xe ghế tôi xe ghế làm điều đây mà này làm tiêu thôi phê sát mà nó cô yên cô luôn bye bye thì còn nó thôi em mà rồi, tôi sẽ ghé ở hai mới rồi ตัวกระเตมีอยู่เหรออ๋อ Sorry ไปจิ๊เล่าดิฟุตบอลนี่ปอยทาวเวอร์11 Thôi và nhây đây rồi ဒီမှာဇောင်းနေလား။ဩော်ဒီမှာ။ဩော်ဒီမှာကြက်သားလေးပါလေလားစားလို့ရအောင်နော်။ဆိုင်ကဆက်နှိုးလို့노ပါမလားမသိဘူး။

Okay, bye. สวัสดีครับเดี๋ยวโพถ่ายให้แบบสวยๆไปเลย ูกติมาจะไหนวะมาจะไหนกันพี่อัน,นี้ตัวไม้ตัวไม้นะแปดสองหนึ่งแจ็คก็คงน่าจะมีแค่ันเดียวที่เหลือก็แปดสองงโอเคเราคี่กันไปชิวๆแล้วกันนะเดี๋ยวให้พี่ๆดูกติเนี่ยนำหน้าไปก่อนส่วนเราก็อยู่ข้างหลังตอนนีงเราก็ซับมาแล้วนะขากลับกก็แบบชิวๆซะหน่อย ถ้าจะไม่ผิดไม่กี่สามคันสี่คันน่าจะห้าหกคันได้เนาะเอและมีฟฟร์ซ่าคันหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะมีนี่มันที่เราดีดีไปไล่จอร์นอลาเต้บีมาแก้วไอ้ดีปไล่เนี่ยจะนอลาเรากวจอร์นอันนี้นารอดเน้าโซูบอเนาะจนเน้าโซ่กับมาบะสเช่นมาถ้าก้าเลยถ้าลาเรวีไปไล่ะ cho nó xe gọi đó, theo tuổi cho nó xem mà cho nó làm xem gì tham gia tăng nó, ไข่แข้วสวยมั้ยโตซีอ่ะโตซีบ่เนาะไอเซียแชร์เตยอย่างเนี่ยไอเซียฝွက်กางสีเตยอย่างเนี่ยถั่วกางสีเตยอย่างเนี่ยบ่เนาะถ้าถั่วกางสีอ่ะจ้อเซเกเอ้ยบ๊ายบายฝွက်กางสีอ่ะจ้อเซเกชวยอย่างเลยบ่เนาะอ่าแล้วကျွန်တော်ๆแชร์ตบัด2อย่างโอ้โหกามิเล่นนะโอ้โหไม่ท้องแน่เลยไม่ท้องแน่เลยไม่ถั่วบ่าวญา ကျ <aunque S 2> <me> ွန်တော်တော့လည်းတော့အကြာကြီးမှတစ်ခါဆုံးဖြစ်တာပေါ့နော်ခဏခဏဆုံးလာတော့မဟုတ်ဘူးအခုကျွန်တော်လာတာကျွန်တော်သိရတယ်ပဲရေ6လေပိုင်းညောင်းနေပါလားနှလားတုံးလာပေါ့နော်နှလားတုံးလာမှတစ်ခါတွေ့ဖြစ်တာပေါ့နော်တခါဆုံးဖြစ်誒 น้าเดีวยวไปเดียวไปเขาเชียวยาวไปตัวรถไฟด้วยรถไฟนักกว่าที่สุดในโลกไปไหนก็พี่ให้บุไปสุ่มไหมพี่บอกย่าเสือดีกว่ามาเจะไปไหนก็ไปอย่าด,ดาบบุเลยพี่อย่าเดือดสาบอบุเลยบุไป็นของ๊ายบาย